ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ นายธานีหรือดิษฐ์ วิชัยต๊ะ อายุ 45 ปี ชาวบ้านตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งมีอาชีพรับจ้างไถไร่นาสวน และทำการเกษตร เข้าแจ้งความต่อร้อยตำรวจเอกชัยยันต์ แสงจำปา ร้อยเวรสภ.ชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ว่าเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน นางสาวคำมูล อินตา อายุ 32 ปี ซึ่งเป็นภรรยา อยู่กินด้วยกันมาประมาณ 7 ปี ไม่มีบุตรด้วยกัน และไม่ได้จดทะเบียนสมรส โดยตนได้ให้ภรรยานำเงินจำนวน 20,000 บาท ที่ได้จากนายจ้าง ให้นำไปใช้หนี้เป็นค่าอะไหล่ยางรถไถ ที่ร้านในตลาดเทศบาลชนแดน แต่ต่อมานางสาวคำมูลภรรยาได้หายตัวไป ไม่กลับบ้าน และไม่สามารถติดต่อได้ จึงได้ออกตามหาไปตามบ้านญาติและเพื่อนแต่ก็ไม่พบ จึงได้มาแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน เบื้องต้นสันนิษฐานว่าอาจจะถูกมิจฉาชีพหลอกลวง เพราะว่ามีเงินติดตัวไปกว่า 20,000 บาท หรือว่าอาจจะถูกทำร้าย เนื่องจากระยะทางจากไร่มาถึงถนนใหญ่ไกลจากบ้านเรือน และไม่มีผู้คนสัญจรไปมา ทั้งนี้จากการไปสำรวจที่บ้านพักในไร่นายจ้าง ก็พบว่ามีสิ่งของเอกสาร อย่างบัตรประจำตัวประชาชนของนายธานี และเอกสารอื่นๆ ที่หายไปด้วย ซึ่งหากผู้ใดพบเห็น สามารถโทรศัพท์ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์หมายเลข 063 754 9934
ดูทีวีช่อง 13 สยามไทยทางมือถือ ชัดแจ๋วเลยครับ ชัดแจ๋วเลยกด 13 live tv com อ้าวอีกทีนะครับ 13 live tv com ดูมือถือได้เลย ชัดแจ๋วเลยอยู่ตรงไหนดูได้หมดเลย ไม่ใช่จะอยู่เฉพาะเมืองไทยนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศดูได้หมดเลยฮ่องกงญี่ปุ่นอเมริกาดูได้หมด ที่ไหนมีเน็ตดูได้เลย อย่าลืมนะครับ ดูบนมือถือชัดแจ๋วครับ